สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ วันนี้จะอธิบายสอนการใช้ Keltner นะครับ อย่างช้าๆนะครับ ให้เข้าใจเนาะ นี่คือที่เปิดเมื่อคืนนี้นะครับผม อ่านี่คือตั้งแต่ใช้สูตรใหม่มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตร Keltner กัน ผมอัปเดตนิดหน่อยอีกแล้วนะครับ Keltner ก็คือ ห้าจุดเจ็ด เหมือนเดิมแหละ แต่ว่าผมเปลี่ยน แปดจุดเจ็ด กับ เจ็ดจุดเจ็ด เปลี่ยน แปดจุดเจ็ด เป็น เจ็ดจุดเจ็ด แล้วเสร็จแล้วเอา หกจุดเจ็ด ออกไป แล้วก็เอา บี บี ออกไปนะครับผม พอมี Keltner แล้วรู้สึกว่า บี บี ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ มันไม่งั้นจะเยอะเต็มกราฟเกินไปนะครับ คือสูตรนี้เนาะ ผมจะมี ห้าจุดเจ็ด ที่เป็นเส้นสีม่วงปะทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็ เจ็ดจุดเจ็ด ที่เป็นเส้นสีม่วงปกติทั้งบนทั้งล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ สูตรที่ใส่เข้ามานะครับ เนี่ยครับ ถ้านะครับกราฟมันไปชนหรือทะลุ Keltner เส้นประด้านบนนะครับ หรือ Keltner เส้นปกติ ก็คือเส้นสีม่วงสองเส้นเนี้ย ถ้ากราฟมันไปชนหรือทะลุ หรืออยู่ระหว่างอยู่หรืออยู่ในช่องระหว่างสองเส้นนี้นะครับ อยู่ในช่อง ช่อง Keltner เนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ หรือคุณสามารถตั้งราคานะครับ เพื่อที่จะดัก ถ้ากราฟมาถึงเปิด เปิด เปิดออเดอร์คุณมันก็สามารถที่จะกำไรได้นะครับ ถ้ากราฟยังไม่ถึง Keltner หรือยังไม่ชนก็ยังไม่แนะนำให้เทรดนะครับ แนะนำว่าราคาควรจะตรงเป็นตรง Keltner หรือเลยไปนะครับ หรือทะลุ Keltner ขึ้นไปเนี่ยยิ่งดีนะครับผม เพราะฉะนั้นสมมุติว่าคุณจะ buy คุณก็ตั้งราคาตรงนี้ หรือเส้นนี้นะครับ หรือระหว่างเส้นก็ได้ ตรงไหนก็ได้ที่คุณคิดว่ามัน make sense แต่อย่าต่ำกว่า อ่า อย่าแบบ อ่า ตั้ง ต่ำกว่าตรงที่ยังไม่ถึง Keltner อย่าตั้งตรงนี้อย่าตั้งตรงนี้อย่าตั้งนะครับ รอให้มันชน Keltner หรือทะลุ Keltner อ่า ค่อยตั้งราคา buy sell limit เช่นตรงนี้ถ้าคุณจะ buy คุณก็ตั้งราคา buy ตรงนี้ถ้าคุณจะ sell คุณตั้งราคา sell ตรงนี้นะครับ หรือถ้าคุณเข้ามาดูแล้วนะตอนนั้นกราฟมันอยู่ตรง Keltner หรือชน Keltner หรือทะลุ Keltner พอดีเนี่ย คุณก็สามารถเข้าออเดอร์ได้เลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ถ้าคุณจะ sell คุณก็ตั้งตรงนี้นะครับผม หรือตรงช่องนี้ก็ได้นะครับ หรือเส้นบนนี้ก็ได้นะครับ หรือทะลุขึ้นไปก็ได้ แต่อย่าต่ำกว่า Keltner ตรงนี้ไม่ได้นะครับผม อย่างตรงนี้ถ้าเป็น buy ก็อย่าตั้งสูงกว่า Keltner ต้องชน Keltner หรือทะลุ Keltner ถึงตั้งออเดอร์ buy limit นะครับผม เดี๋ยวมาดู Keltner แบบ backtracking กัน แนะนำว่าทุกคนควรจะ backtracking นั่งเสียเวลาสัก สามชั่วโมงทำ backtracking เส้นหน่อยนะครับผมเพื่อทำความเข้าใจกราฟว่า คุณควรจะมีจุดเปิดอยู่ตรงไหน จุดปิดกำไรมันอยู่ตรงไหน ถ้าคุณดูออกแล้ว นะครับ ก็ดูว่า เอ๊ะ มันทำกำไรได้บ่อยขนาดไหน คุณถึงตัดสินใจที่จะ มาใช้ในปัจจุบันนะครับ มันต้องเกิดความชำนาญในการดูกราฟก่อน ในการดู Keltner ในการรอนะครับ อย่างที่อย่างเช่นถ้าคุณตั้ง sell limit ตรงเนี้ยแล้วกราฟมันไปไม่ถึงเนี่ยมันก็ไม่ได้เปิดออเดอร์ให้คุณนะครับ คุณก็แค่ต้องวางแผนใหม่แล้วก็ตั้งใหม่นะครับ หรือก็ปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวกราฟมันมาชนเองก็เปิดออเดอร์ให้คุณเอง คุณต้องรู้ว่าถ้ากราฟมาชน Keltner แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อกราฟมาชนไอ้ buy limit ที่คุณตั้งไว้แล้วสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้น คุณต้องรู้ตรงนี้นะครับผม มาดูกันตรงนี้ก็หนึ่งไม้สองไม้แล้วนะครับที่เห็นนะครับ ด้านบนบ้างนะครับหนึ่งไม้สองไม้นะครับ backtesting กลับไปเยอะๆก่อนแล้วค่อยไล่กลับมาปัจจุบันจะดีกว่านะครับ แนะนำว่า back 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 กลับไปเยอะเลยในการทำ backtesting แล้วก็มานั่งดูกัน ทีนี้คุณต้องทำความเข้าใจนะ สักสามชั่วโมง spend time อยู่กับกราฟเนี่ยต้องสามชั่วโมงแล้วถ้าไม่ถึงสามชั่วโมงก็ความเข้าใจก็จะยังไม่ได้ถึงขั้นสุด มันไม่ได้บรรลุอะถ้านั่งสามชั่วโมงนั่งดูกราฟอาจจะบรรลุได้นะผม ถึงวิชาขั้นสุดนะครับเคล็ดลับสุดยอดวิชานะครับคัมภีร์ Keltner นะครับ Keltner เนี่ยเป็นชื่อปรมาจารย์ด้านการเทรดนะครับ ผู้ที่ประสบความสำเร็จกับการเทรด แล้วเขาก็คิดค้น indicator ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งประวัติของคุณ Keltner เนี่ยก็สามารถ search อ่านได้ใน Google นะครับ เช่นตรงนี้เป็นต้นนะครับ กราฟมาชนหรือทะลุนะครับ หรือคุณตั้ง buy limit เอาไว้ตรงนี้ กราฟมาชนมันเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องดูเอาเนาะตรงนี้นะครับ อ่า ชน Keltner ห้าจุดเจ็ด แล้วไปทะลุ Keltner เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ เข้าตรงนี้หรือเข้าตรงนี้หรือเข้าตรงนี้ก็ได้ หรือจะเข้าตรงนี้หนึ่งไม้เข้าตรงนี้หนึ่งไม้เข้าตรงนี้หนึ่งไม้ก็ได้นะครับอ่าตรง Keltner เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยอาจจะเล่นล็อตเยอะหน่อย และจำนวน pip เยอะหน่อยก็ได้นะครับผมขึ้นอยู่กับ Margin Level ของแต่ละคนนะ อย่าประมาทเรื่อง Margin Level เด็ดขาดนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยมันมาชน Keltner แล้วเห็นไหมมันก็อาจจะยังไม่ได้ลงมากำไรมันก็ลากไปลากไป ลากไป จนกว่ามันจะกลับมากำไรได้นะครับผมเพราะนั้นบางทีมันก็จะมีจังหวะที่กราฟลากด้วยนะครับผมนะครับ แต่สุดท้ายมันก็สามารถกำไรได้นะครับ กลับมาที่ สี่สิบหก pip ได้ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเข้ามาดูแล้วมันอยู่บริเวณ Keltner เนี่ยก็สามารถรู้ได้ว่าเอ๊ะกราฟอยู่ในบริเวณที่มันมีโอกาสที่จะกลับตัวนะนะครับ ก็ตรงนี้ก็อีกที่หนึ่งที่สามารถเห็นได้ว่ากราฟมันชนเสร็จแล้วมันก็ลากแล้วมันก็กลับมากำไรได้ นี่คือโอกาสการทำกำไรนะ เราศึกษาได้โดยการนั่ง backtesting เยอะๆ spend time นั่งดูก็อย่างที่บอก สาม ชั่วโมงก็ลองนั่งดูไปนะครับ ทะลุ Keltner นะครับ เข้า sell นะครับ ผมอยากจะรู้ว่า sell ตรงนี้เนี่ย หรือแม้แต่คุณ sell ตรงนี้เนี่ย มันก็อาจจะยังไม่กำไรมันก็ลากไปยาวเลย อยากจะรู้ว่ามันสุดท้ายสักพักหนึ่งเนี่ยมันกลับมาต่ำกว่า ราคานี้แล้วทำกำไรอ่าแบบมั่งคั่งให้คุณได้ไหมนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้าหนึ่งเก้าสาม ลองดูซิว่ามันต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ไหม ยังไม่ต่ำนะ หนึ่งจุดเจ็ดหก นะ ยังไม่ได้นะครับ ยังเป็น เจ็ดหก อยู่นะครับ เจ็ดหก อยู่นะครับ อ่า ลงไปแล้วนะครับ มาถึง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ตะกี้ เจ็ดสี่ นะครับ ลงมาถึง เจ็ดสี่ ตรงนี้นะครับ ถึง เจ็ดสาม เลย หนึ่งจุดเจ็ดสาม เลยนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับ น่าจะ เอ่อ สองสาม อาทิตย์นะครับ หรือว่า หนึ่ง เดือน สอง เดือนเลยนะครับผม แต่สุดท้ายมันกลับมา พอเรา back tracking แบบนี้เราก็จะ track ได้ว่า เอ๊ะ เราเข้าสู่ตามนี้นะ กราฟมันมาไหม แต่อย่างตรงเนี้ยเราเห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันมานะครับ ถ้าคุณเข้า buy ตรงนี้ หรือ เข้า buy ระหว่างในช่อง Keltner ตรงนี้ ความจริงแนะนำว่ารอให้มันทะลุเข้ามาอยู่ในช่องเนี้ย แบบแบบกลุ่มก้อนกราฟตรงเนี้ย แล้วคุณเข้า buy มันก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้ มันก็จะดีกว่าแค่แค่มาแตะเส้นไง พอมันทะลุมาอยู่ในช่องเนี้ย อยู่ในช่อง Keltner ของเราเนี่ย คุณก็เข้า buy ได้ นี่คือการทำความเข้าใจสูตรนะครับผม แต่ตอนนี้สำหรับผมนะ ผมล็อกสูตรนี้ไว้เลยก็คือ Keltner ห้าจุดเจ็ด กับ Keltner แปดจุดเจ็ด สีม่วงทั้งสองทั้งสองเส้นของผมเนี่ย ล็อกไว้เลย ด้านบน sell ด้านล่าง buy กราฟมาชนกราฟมาชน Keltner สีม่วงด้านล่าง หรืออยู่ในช่อง Keltner ด้านล่าง buy กราฟไปชน Keltner หรืออยู่ในช่อง Keltner ด้านบน หรือทะลุ Keltner ด้านบน sell นะครับ ตั้งราคาไว้ได้ตามที่บอก buy sell limit ไว้ได้เลย แนะนำว่าให้ตั้ง buy sell limit เยอะๆนะครับผมก็ย้อนกลับไปดู อี พี สองเจ็ดแปด ขึ้นมาได้สำหรับสูตร Keltner นะครับ พัฒนามาจนอัปเดตมาเป็นตอนนี้ค่อนข้างที่จะล็อกแล้วค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า สูตรนี้ดีมากๆนะครับผมก็ลองไปศึกษาและสัมผัสด้วยตัวเองว่าดีจริงไหมนะครับผม ไอสูตรที่ผมสอนมันใช้ได้ไหมนะครับและถ้าเป็นคนอื่นจะคิดค้นสูตรแบบนี้ จะเก่งแบบผมคิดค้นสูตรขึ้นมาได้ไหมนะครับผม แล้วสูตรที่ผมสอนใช้ นำไปใช้แล้วมันเกิดประโยชน์ได้จริงไหมนะครับทำอะไรให้เราได้จริงไหมก็ต้องลองไปศึกษาดูด้วยตัวเองพิสูจน์ดูนะครับ กราฟนะครับเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปสวยๆ ชน Keltner อยู่ในช่อง Keltner ทะลุ Keltner ขึ้นไปนะครับเข้า sell สุดท้ายกำไรไหมก็ต้องไปนับดูว่ากำไรได้กี่รอบนะครับผมในการที่มันเข้ามาอยู่ในช่อง Keltner แล้วทำกำไรให้คุณได้กี่รอบนะครับ ด้านล่างนะครับ กราฟมาชน Keltner อยู่ในช่อง Keltner ทะลุ Keltner นะครับ อ่าเป็นแท่งสีส้มลงมาสวยแล้วคุณเข้า buy นะครับตรงนี้คุณก็จะโดนลากไปแต่สุดท้ายมันก็กลับไปกำไรให้คุณได้นะครับ เพราะนั้นนี่ก็คือการ back tracking เสร็จแล้วคุณก็เดินหน้ากลับมา back tracking แล้วเดินหน้ากลับมา นั่งดูนะสามชั่วโมงหนึ่งสองไม้ละดูว่ามันมีกี่ไม้ที่คุณมีโอกาสทำกำไรได้นะครับ สามไม้นะครับ สามไม้นะครับเพราะตรงนี้มันลงมานะ ดูว่า ลงมากี่ pip สิบสอง pip มันก็เป็นกำไรได้ เพราะว่าเราตั้งแค่ อ่าห้าถึงแปด pip ที พี ของเรา แต่ถ้าคุณไม่ได้ปิดตรงสมมุติมันไม่ได้ปิดให้ มันไม่ได้อาจจะไม่ได้มาทั้งสองเส้นไม่ได้ข้าม มันไม่ได้ปิดให้ คุณก็รอสุดท้ายมันก็มาตรงนี้อยู่ดีนะครับ มันก็กำไรอยู่ดีนะครับ แล้วคุณก็ดูว่าโอกาสทำกำไรมีมากน้อยแค่ไหน ประสิทธิภาพของสูตรดีแค่ไหน คุณก็คุณก็ไหลดูได้ทำตามที่ผมทำตรงนี้ได้เลยสละเวลาสักสามชั่วโมงนั่ง backtesting มันจะเป็นอะไรไปนะครับ คุณ sell ตรงนี้สุดท้ายเป็นเป็นกำไรได้ไหม ก็ต้องมาดูสิ sell ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด สุดท้ายลงไป โอ้โห หนึ่งจุดเจ็ดหก หนึ่งจุดเจ็ดห้า นู่นนะครับ เนี่ยครับ ลงไปนะครับ อ่า แล้วก็มาดูว่า เอ๊ะ พอคุณมันลงไปขึ้นด้านบน sell แล้วต่อไปด้านล่าง buy ล่ะนะครับ ก็เป็นกำไรอีก เอ๊ะ ถ้า buy อีกล่ะ มันลงมาเป็น buy อีกแล้ว อ่า ถ้าคุณ buy ตรงนี้ เอ่อ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ เนี่ย แล้วคุณคุณอาจจะ buy อีกไม้หนึ่งนี้ แต่ตรงเนี้ยโอกาสถ้าไม่รักษา margin level ตรงนี้คือล้างพอร์ตนะบอกไว้ก่อน เพราะมันลงไปเยอะนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดสี่ แล้วคุณมา buy อีก หนึ่งจุดเจ็ดสอง เนี่ย สุดท้ายมันกำไรไหม ลองดูสิว่าสุดท้ายมันเกิน หนึ่งจุดเจ็ดสี่ อ่า สุดท้ายมันก็กำไร กำไรเสร็จแล้วคุณ sell อีกที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า สิ ด้านบนเนี่ยคือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นี่เห็นไหมเห็นราคาด้านขวามือไหมอ่ะสุดท้ายมันโดนลากอีกแล้ว โดนลากอีกแล้ว ถ้าไม่รักษา margin level อาจจะล้างพอร์ตได้นะครับ ขึ้นไปถึง หนึ่งจุดเจ็ดแปด เสร็จแล้วมัน ก็ ลากไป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  แต่มันก็มีจุดเข้าเรื่อยๆ เห็นไหมจุดเข้า อ่า ตรงนี้มันก็มีที่จุดเปิดออเดอร์เพิ่มได้เรื่อยขึ้นอยู่กับ margin level ของแต่ละคน ถ้าคุณมีสายอื่นคุณก็เข้าออเดอร์ได้อีกในจังหวะที่ดี แต่เกียร์ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็อย่างที่ดูมันอันเดียวกันที่ดูก่อนหน้านี้ สุดท้ายมันก็กลับไปที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ตามที่ดูตะกี้นี้นะครับ ดูซิว่าลงไปไหม อ่า ลงไปเห็นไหม นี่สุดท้ายมันก็กำไรให้คุณได้ นี่คือ การดูอรุณ การดู Keltner การดูทุกอย่างตามสูตร ตั้งแต่ อี พี สองร้อยหกสิบ ขึ้นมาเนี่ย จนถึงตอนเนี้ย แต่ Keltner เริ่มแต่ อี พี สองร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ เพราะถ้าน่าจะดูศึกษาจริงจังเนี่ยสำหรับ Keltner ก็ดูได้จาก อี พี สองเจ็ดแปด แต่ถ้าดูเอาดูดูสูตรรวมทุกอย่างเทคนิคการเทรด การดูกราฟ การดูอะไรต่างๆ ก็ตั้งแต่ อี พี สองหกศูนย์ ขึ้นมา ที่เราใช้แล้วได้ผลและทำกำไรได้ ค่อนข้างดีกันมากๆก็ตามนี้ แล้วก็แนะนำให้ตั้งเป็น buy sell limit จะดีมากๆนะครับผม จะได้ไม่พลาดโอกาสเนาะ เพราะบางทีเราเข้าไม่ทันมาดูไม่ทันหรือมันพลาดโอกาสไปตกรถไฟไปก็ แนะนำตั้งเป็น buy sell limit เราจะได้ไม่พลาดตรงนั้นนะครับ และ buy sell limit ข้อดีก็คือถ้ากราฟมันมาไม่ถึงมันก็ไม่ได้ไม่ได้เปิดออเดอร์ให้คุณคุณไม่มีอะไรจะเสียแค่ยกเลิกแล้วก็วางแผนตั้งใหม่นะครับ อันนี้ก็คือเส้น Keltner นะ ลองดูตามนี้ back tracking ดูได้ คืออัปเดตสูตรให้ดูแล้วก็ให้ดูประสิทธิภาพให้ดูวิธีการใช้อย่างละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงปัจจุบันเลยแล้วกันนะครับ คุณก็นับดูนะว่ามันมันทำกำไรได้กี่ไม้ตรงนี้นับไปนับนั่งนับดู ศึกษาดูจริงจังนะครับ ด้านบนเห็นไหมด้านล่างเห็นไหมด้านล่างอีกทีหนึ่งด้านล่างอีกทีหนึ่งด้านบนอีกทีหนึ่งด้านบนอีกทีหนึ่งด้านล่าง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 อีกทีหนึ่งด้านบนอีกทีหนึ่งด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ด้านบนอีกทีหนึ่งด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ที่มันสามารถทำกำไรได้บ่อยขนาดไหนก็ต้อง ไปนั่งนับเอาอ่ะมาดูปัจจุบัน ก็อยู่ในอาการ sideway เนาะเพราะอยู่ใน อี เอ็ม เอ ส้มหรืออยู่ตรงกลางกลางนี่คือ sideway นะครับ คุณจะตั้ง sell ด้านบนหรือ buy ด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเป็น sideway อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันไม่ต้องตั้งอะไรทั้งสิ้นนะครับ ดูตัวที่มันใกล้จะถึง Keltner แล้วค่อยตั้งนะครับ แล้ว Aroon ทั้งสามตัวไปในทิศทางเดียวกันถึงตั้งออเดอร์นะครับ เช่นตรงนี้เนี่ยอาจจะ ตั้ง buy ไว้ที่ Keltner นะครับ หรือในช่อง Keltner ก็ได้นะครับ ดูว่าตรงไหนที่มัน make sense สำหรับคุณ แล้วคุณคิดว่าวางจุดตรงนั้นแล้ว มันเป็นจุดที่ได้เปรียบและสามารถทำกำไรได้ คุณก็ตั้งเอาไว้นะครับผม คุณต้องรู้ว่าถ้าคุณตั้งตรงนี้แล้วเมื่อ buy sell limit เนี่ยกราฟมันมาชนให้มันจะเกิดอะไรขึ้น คุณต้องรู้นะครับ ไม่มีใครสามารถบอกกราฟในอนาคตได้ ไม่มีใครรู้ว่ากราฟจะขึ้นหรือลง ไม่มีใครรู้กราฟจะไปทางไหน ราคาจะไปทางไหน สภาพตลาดจะเป็นอย่างไร ไม่มีใครรู้แต่เราวิเคราะห์ อ่าดัก ทำกำไรเอาทิ้งไว้ได้นะครับ สุดท้ายแล้วผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรเราก็ต้องรอดูเอานะครับ จี บี พี ซี เอ ดี นะครับ เมื่อคืนพุ่งไปเยอะ แล้วก็ หลายท่านก็ sell ตรง Keltner แล้วก็ได้กำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่ผมจะพยายามจะหาคู่ที่มันใกล้ที่จะเข้าได้ประมาณนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันเมื่อคืนพุ่งไปหลายคนก็ sell ว่ากำไรแล้ว อาจจะรอ sell อีกทีหนึ่งนะครับ ต้องรอมันทะลุขึ้นไปก่อนนะครับผม ตัวนี้เปิดไว้ติดอยู่นะครับผม เข้า เร็วไปหน่อยตรงนี้ นี่คือตัวอย่างนะ มันยังไม่ถึง Keltner แล้วเข้านะครับผม ตอนแรกผมมันเป็น สี่จุดเจ็ด ตรงนี้ไง ก่อนที่จะขยับเป็น ห้าจุดเจ็ด นะครับ แต่ไม่เป็นไรตรงนี้ถือว่ารอได้ เพราะว่า กราฟก็มีโอกาสที่จะลงมาได้นะครับผม เพราะ Aroon ทั้งสามตัวก็น้ำเงินอยู่ด้านบนก็มีแรงลงอนาคตถือว่าจะมีแรงลงนะครับ บางทีคุณต้องปล่อยไปเปิดออเดอร์ทีนึงต้องปล่อยวิ่ง สองสาม อาทิตย์ให้กราฟมันได้มีโอกาสหายใจได้มีโอกาสได้หมุนกลับมานะครับ เห็นไหมคุณ sell ด้านบน ตรงนี้ก็รอ sell นะ ก็ตั้งที่ Keltner ได้เลยนะครับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งห้าศูนย์เจ็ด ตั้ง sell limit เอาไว้ได้นะครับ ฝึกตั้ง sell limit เยอะๆช่วยได้นะครับผม ก็อย่างที่บอกตั้งตัวที่มันใกล้กับ Keltner นะครับ Keltner บนล่างนะ ถ้ามันใกล้ก็สามารถตั้งราคาได้ ก็ไล่ดูแบบนี้แหละไม่ยากนะครับ ถ้าเราเข้ามาแล้วมันอยู่ตรง Keltner พอดีก็สามารถเข้าได้เลย แต่ถ้าเข้ามาแล้วมันยังไม่ได้อยู่ตรง Keltner ก็ตั้ง buy sell limit เอา ตัดสินใจว่าจะตั้ง buy limit หรือว่า sell limit นะครับผม แล้วก็ดูจุดราคาที่คุณคิดว่าเข้าแล้วมัน make sense แล้วมันได้เปรียบ โอเคนะครับ ไม่น่ามีอะไรยากนะ ตามนี้แหละ ก็ฝึก backtesting แล้วก็ดู การเคลื่อนไหวของกราฟ แล้วก็การดูว่า Keltner มีประสิทธิภาพในการทำกำไรมากน้อยแค่ไหนทำได้กี่ไม้ก็ลองดูนะครับผม โอเคนะครับผมขอบคุณครับ ย้ำอีกทีนะครับ สูตร Keltner ตั้งตามนี้นะ อัปเดตล่าสุดนะครับ ตั้งตามนี้ได้เลย สีทุกอย่างต้องตรงนี้ไล่ไปทีละบรรทัดนะ ตั้งให้ตรงนะไม่งั้นคลาดเคลื่อนได้นะครับ ต้องตรงเป๊ะๆทีละบรรทัด ถ้าไม่ทันแคปหน้าจอเอาได้นะครับผม ตามนี้นะครับ อธิบายช้าๆชัดๆอีกทีหนึ่งนะ นะครับ ตั้งราคาดักไว้ที่เส้น Keltner ด้านบนสำหรับการ sell นะครับ ตั้ง sell limit ไว้ทางบน buy limit ตั้งด้านล่างสำหรับการ buy นะครับ เส้น Keltner ด้านล่าง ถ้ากราฟไปชน Keltner หรือว่าทะลุ Keltner หรืออยู่ในช่อง Keltner มีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับ ด้านบนคือ sell ด้านล่างคือ buy นะครับ นี่คืออธิบายช้าๆ ให้เข้าใจชัดๆนะครับว่า Keltner ด้านบนคือ sell Keltner ด้านล่างสำหรับการ buy นะครับ ดีที่สุดคือให้กราฟทะลุ Keltner อยู่ในช่องตรงนี้ หรือทะลุออกไปเนี่ยคือดีมากนะครับผม คือทะลุ Keltner ไปคือดีมาก ในการที่จะเข้าออเดอร์นะครับ Keltner ช่วยบอก price action หรือจุดที่กราฟมีโอกาสกลับตัวนั่นเองนะครับที่นั่นคือสิ่งที่ Keltner ช่วยเรานะครับ ตรงนี้เช่นตรงนี้นะครับ ทะลุไปเข้า sell คุณสามารถตั้งราคาเอาไว้ได้เลย เมื่อกราฟมันมามันมาชนมันก็จะได้ มันจะเปิดออเดอร์ให้คุณอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร ตั้ง buy sell limit อ่าเอาไว้นะครับ ตั้ง ที พี เอาไว้เรียบร้อยนะครับ การตั้ง buy sell limit นะครับ อ่า วิธีการชี้ไปที่ราคานะครับ สอนไว้ใน อ่าสองสามคลิปก่อนหน้านี้ก็สอนไปทีนึงแล้วคือสอนบ่อยๆก็คือ ดูไปที่อ่า จอด้านล่างสุดนะครับ ไปขวามือนะครับ ด้านล่างสุดของจอเลยนะ ขวามือนะ อันที่สองนับจากด้านขวารูปกากบาทนะครับ กากบาทพยาบาล ตรงนี้กากบาทนะครับ เอาไปจิ้มที่ Keltner หรือจุดที่คุณคิดว่าคุณจะตั้งออเดอร์ ตรงจุดที่คุณ make sense สำหรับคุณว่าคุณจะตั้งออเดอร์ สมมติตรงนี้คุณอยากเข้า sell ที่ราคานี้ คุณว่าคุณจะเข้า คุณคิดว่า อยากจะเข้า sell ที่ราคานี้ ศูนย์จุดแปดเจ็ดเจ็ดสามห้า นะครับ คุณจำราคานี้ไว้ดีๆ หรือจดเอาไว้ในกระดาษนะครับ เสร็จแล้วนะครับ back กลับไป ไปที่มุมขวาด้านบนรูปแฟ้มตรงนี้นะครับ อ่าตะกี้ราคาคือนะครับ แปดจุดเจ็ดสามห้าห้า นะครับ แปดจุดเจ็ดเจ็ดสามห้า หรือว่า สี่ห้า ก็ได้นะครับ เอา สี่ห้า แล้วกัน แปดจุดเจ็ดสี่ห้า เพราะนั้นคุณตั้งที่ราคาที่คุณต้องการนะครับ ใส่จำนวนล็อตที่คุณต้องการ แล้วก็ อ่า ใส่จำนวน ที พี ที่คุณต้องการ ตั้งไว้ตามเนี้ย แล้วก็ปล่อยเลย ถ้าถ้ากราฟมันมีโอกาสไปเปิดออเดอร์ให้คุณ มันก็มีโอกาสที่จะไปชน ที พี เก็บกำไรคุณได้นะครับผม ก็ตามนี้นะ ไม่ได้ยากนะครับนำไปฝึกตามนี้ได้ เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมตั้งออเดอร์ไว้เลยนะครับ อ่า ออเดอร์ก็จะขึ้นมาข้างบนให้คุณตรงนี้ แปดเจ็ดเจ็ดสี่ห้า ตรงนี้พอดีผมมีตั้งไว้ก่อนหน้านี้ด้วยอันหนึ่งนะครับ ก็คือ อ่า ตอนนี้ล่าสุดก็คือตัวนี้ แปดจุดเจ็ดสี่ห้า นะครับผม ถ้ากราฟมาชนนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะ ทำกำไรให้คุณได้นะครับ ก็อย่างที่บอกคุณต้องฝึก backtesting ดูว่าถ้ากราฟมาชนราคาที่คุณตั้งไว้ หรือมาชน Keltner เนี่ย สุดท้ายแล้วกราฟมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้มันมันไม่มีใครบอกได้ แต่เราวางแผนวิเคราะห์ อ่าคอยดักราคาไว้ได้ว่า มันมีโอกาสที่จะทำกำไรไหมนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมรักษา Margin Level นะสำคัญมาก Margin Level ต้อง สองพันเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ขึ้นอยู่กับ balance ของแต่ละคนนะ และการยอมรับความเสี่ยงของแต่ละคนไม่เท่ากันนั้นศึกษาให้ดีนะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ